ช่องแปดเราตามมาแล้วจะเกาะติดเรื่องนี้จนกว่าจะคลี่คลาย เหตุการณ์เรื่องของน้องตองวัยสิบขวบที่บอกว่าตัวเองเนี่ยไปเรียนหนังสือวันที่สิบเอ็ดกุมภาหลังจากนั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็มีการเดินไปอยู่ภายในลักษณะเหมือนสนามเด็กเล่นแล้วมีผู้ชายสามคนกวักมือกวักมือบอกมาเอาขนมและสุดท้ายน้องหายไปในห้องน้ำร้างแล้วกลับออกมาอีกทีหนึ่งไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยจนเช้าวันรุ่งขึ้นคือสิบสองกุมภาแม่กลับบ้านช่วงเที่ยงมาเจอว่าน้องเหมือนคล้ายๆมีเลือดไหลออกมาถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณบีจริงๆไปลงพื้นที่มาด้วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปติดตามคดีนี้
อืม
ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่เราไปได้ภาพกล้องวงจรปิดมาก็คือตอนที่เขาไปทำงาน
ตอนพ่อก็คือพ่อเลี้ยงไปทำงานแล้วมันจะมีไทม์ไลน์บางช่วงบางตอนนะคะที่เราสงสัยคือคุณผู้ชมเองก็สงสัยว่าทำไมพ่อเขาหายไปนานก็คือช่วงวันที่สิบสองวันที่สิบสองกุมภามันเป็นช่วงเช้าปกติพ่อเขาเข้างานประมาณแปดโมง
อืม นี่ อันเนี้ยวันที่สิบเอ็ดคือเขาไปทำงานสองวันถูกไหมไปรับจ้างปูกระเบื้องสิบเอ็ดไปแปดโมงแต่วันที่สิบสองเขาดันมาประมาณสักเก้าโมงแล้วมันเลทไปประมาณสักเกือบชั่วโมง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้คนก็เลยสงสัยเฮ้ยสิบสองคือวันที่ลูกเลือดออกพ่อไปไหนกันแน่แต่ย้ำคนดูนะอย่าเพิ่งไปว่าเขาเป็นคนก่อเหตุอะไรนะพ่อก็แสดงความบริสุทธิ์ใจกับเรายืนยันบอกว่าไอ้ช่วงเวลาเนี้ยจริงๆผมไปไหนมาเขาบอกผมไปรับหลานมาเอามาส่งเอาไว้ที่บ้านแล้วผมค่อยมาทำงานก็เลยมาช้าแต่ก็ไม่ได้ช้ามากตามที่พ่อบอก
อืม ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวพ่อจะชี้แจงส่วนอีกอันหนึ่งวงจรปิดผมขอย้อนกลับไปสิบเอ็ดหน่อยช่วงเที่ยงสิบห้านาที ที่เมื่อวานนี้เราตั้งข้อสังเกตเอาไว้พ่อไปทำงานแล้วช่วงเที่ยงของวันที่สิบเอ็ดพ่อดันหายไปจากที่ทำงาน
ค่ะ
แล้วพ่ออ้างว่าไปกินข้าว
อืม
แต่เมื่อวานพ่อไม่ได้บอกว่าพ่อไปกินข้าวที่ไหนพ่อกลับเข้ามาอีกทีในวงจรปิดตัวฮะตอนบ่ายโมงแปดนาที
ค่ะ
ไทม์ไลน์ห้าสิบสามนาทีคำถามคือพ่อไปไหนล่าสุดวันนี้พ่ออยากจะชี้แจงกับเราแล้วแสดงความบริสุทธิ์ใจย้ำว่าต้องฟังความสองด้านวันนี้ทางพ่อและเป็นพ่อเลี้ยงนะฮะ
ค่ะ
พ่อเลี้ยงกับแม่ยืนยันกับเราบอกยังคงเชื่อคำให้การของลูกอยู่บอกว่าที่ลูกบอกมีเด็กสามมีผู้ชายสามคนมาทำร้ายเด็กทำร้ายลูกเนี่ย พ่อแม่ยังเชื่อแบบนั้น
ค่ะ
แต่ณวันนี้คนดูแล้วหลายคนก็สงสัยว่ามันมีอะไรแปลกๆถ้าเด็กถูกกระทำตั้งแต่สิบเอ็ดทำไมเด็กทนเจ็บได้นานจังเลยและเอาเรื่องแรกก่อนไทม์ไลน์ห้าสิบสามนาทีไปไหนคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดผังข้อมูลเต็มจอหน่อยได้ไหมวันนี้พอเรานับช่วงเวลาแล้วปรากฏพ่อเนี่ยหายไปห้าสิบสามนาทีจริงๆช่วงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
อืม ค่ะ
วันนี้คุณพ่อเปิดใจกับแบงค์ณภัทรผู้สื่อข่าวของเราว่าวันที่เกิดเรื่องตัวเองมีการไปทานข้าวที่ร้านแห่งหนึ่ง
อืม
วันนี้มันมีภาพตอนพ่อก็คือคุณบีพ่อเลี้ยง นั่งรถไปกับทีมข่าวช่องแปดฮะแล้วก็พาไปดูเลยว่าวันที่สิบเอ็ดก่อนนะ เจ้าตัวไปไหนมาบ้างในช่วงเวลาที่ทำงานตามไทม์ไลน์ในกล้องวงจรปิดเปิดคู่ขึ้นมาเลยฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ เห็นว่านั่งรถใช่ไหม
ใช
เจ้าตัว่พาไปชี้เองเลยบอกว่าวันนี้ผมพาไปพิสูจน์ว่าวันนั้นผมไปไหนมาบ้างแล้วบอกกับทีมข่าวแล้วว่าผมก็มีพยานเป็นทั้งแม่ค้า
ค่ะ
เป็นทั้งกล้องวงจรปิดตามทาง
อืม
วันนี้อยากให้นักข่าวช่องแปดไปดูเลยล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อพาไปชี้บอกไปกินข้าวอยู่ร้านหนึ่งห่างจากที่ทำงานประมาณสักกิโลครึ่งวันนั้นผมไปกินอยู่ที่ร้านนี้โดยก็คือนี่ร้านนี้
ค่ะ
เดี๋ยวขวามือเปิดภาพพ่อตอนนั่งรถไปกับเราหน่อย ไปกินที่ร้านเพิงหมาแหงนตรงนี้แหละ
อืม
เจ้าตัวบอกเข้าไปผมก็สั่งอาหารตามปกติแต่ก่อนที่ผมจะไปสั่งอาหารเห็นบอกพ่อมีการไปแวะร้านค้าอื่นมาด้วย
อืม
วันนี้เราไปได้ภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมาก่อนจะฟังเสียงคุณพ่อคุณผู้ชมฮะดูวงจรปิดสิบเอ็ดหน่อยฮะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่บอกพ่อไปทำงานระหว่างทางเอาตรงๆพ่อไปจริงไหมคุณผู้ชมดูกล้องตัวนี้นะ
ค่ะ
พ่อออกมาจากทางเนี้ยคือทางออกจากบ้าน
ใช่
แปดโมงสิบห้า
ค่ะ
เลี้ยวไปเพื่อมุ่งหน้าไปทำงาน
ก็คือเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็มุ่งหน้าไปทำงานค่ะอันนี้ก็คือปกติเลยออกมาจากบ้านแล้วก็จะไปสอดรับกันกับกล้องที่
ทำงานอยู่อ่า
นายจ้างของพ่อ ก็คือเข้าไปตอน แปดโมงสิบห้า ประมาณนี้ค่ะ
แล้วเปิดตัวต่อมาเลยฮะตอนเที่ยงสิบเจ็ดนาทีนี่
ตอนนี้ก็คือพ่อออกมาเพื่อที่จะไปพักเที่ยง
คุณผู้ชมฮะ
พ่อไม่ได้วนพ่อไม่ได้ตรงไปทางที่กลับบ้านนะ คุณผู้ชมต้องดูมุมนี้ นี่ กล้องวงจรปิดก็คือตัวพ่อเนี่ยขับตรงเลยซอยที่จะเข้าบ้านไปก็คือจะไปร้านค้าจะไปกินข้าว
ก็แสดงว่าพ่อไม่ได้มุ่งหน้ากลับบ้าน
ใช่
ถูกไหมหรือไม่ได้ไปโรงเรียนแต่พ่อมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารตามที่พ่อบอกหลังจากนั้นต่อมาฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเห็นว่าพ่อมีการขับขี่รถสอดรับกับกล้องตัวนี้ดูตัวต่อมาเลย สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีต่อเข้าสู่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านี่ฮะ
ค่ะ เนี่ยพ่อก็ขับ
พ่อก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆ
ขับไปเรื่อยๆเลยตามคำบอกเล่าเลยมีบางช่วงบางตอนเนี่ยเวลาประมาณสักเที่ยงยี่สิบเอ็ดนาทีก็จะเห็นตอนที่พ่อเนี่ยขับรถออกมาจากร้านขายน้ำที่บอกว่าพ่อไปแวะก่อนคือไปแวะซื้อน้ำก่อนแล้วก็ถือน้ำดื่มออกมาในมือเนี่ยข้างขวาขับรถไปข้างซ้ายก็ถือน้ำออกมาด้วย
อ๋ อ นี่ก็ยืนยันตามนี้วันนี้พ่อบอกกับเราคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เปิดขวามือตอนคุณพ่อนั่งรถไปฮะวันนี้แล้ววงจรปิดจะเห็นว่าคุณพ่อเองหลังจากที่ไปทานข้าวเสร็จสับเรียบร้อยกล้องวงจรปิดตัวที่แปดเลยก็ได้พ่อเองมีการไปกินข้าวพอกินเสร็จปุ๊บ สิบสามนาฬิกาแปดนาทีพ่อมีการขับรถมุ่งหน้ากลับไปที่ทำงานถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งเวลาเนี้ยมันก็จะสอดรับกับวงจรปิดที่เราไปได้มาเมื่อวานนี้ตอนที่พ่อกลับเข้ามาภายในที่ทำงานตอนช่วง สิบแปดนาฬิกา เอ่อ สิบสามนาฬิกาแปดนาทีเหมือนกันขวามือเปลี่ยนภาพให้หน่อยมันก็จะมาชนกัน แล้วพ่อก็ยืนยันกับเราบอกผมไม่ได้ออกไปไหนสำหรับช่วงเวลาวันที่สิบเอ็ด ส่วนต่อมานี่
อืม
มันก็ตรงอันนี้ให้ความเป็นธรรมพ่อ
ค่ะ
สำหรับห้าสิบสามนาทีที่หายไป นอกจากนี้เราถามพ่อต่อว่าพ่อสุดท้ายแล้วพ่อเลี้ยงนะ คิดว่าใครเป็นคนทำร้ายลูก
อืม
พ่อบอกแบบนี้ สิ่งแรกผมยังเชื่อคำให้การลูกเหมือนเดิม
ค่ะ
พ่อบอกกับเราว่ามีโอกาสได้คุยกับลูกก่อนที่ลูกจะโคม่าเข้าห้อง ไอ ซี ยู ลูกเล่าให้คุณหมอฟังเองว่ามีสามคนร้ายมาทำร้ายจริงๆ
ค่ะ
พ่อยืนยันพ่อไม่ได้ทำร้ายลูกนอกจากนี้คลิปเสียงเมื่อวานที่คุณชมพูนุชไปได้มา
อืม
พ่อว่ายังไงบ้างสำหรับคลิปเสียงเพราะว่าเราเปิดเราไม่ได้ยินเสียงของเด็กเลยถูกไหม
ค่ะพ่อบอกว่าจริงๆคลิปเสียงเนี่ยไม่ได้เป็นการชี้นำแต่พ่อเนี่ยเปิดให้เราฟังแค่บางช่วงบางตอนคือคลิปเสียงจริงๆอ่ะตัวพ่อยืนอยู่ข้างนอกตัวคุณแม่อยู่ในห้องกับน้องแล้วเขาเป็นลักษณะก็คือการโทรคุยกันโทรแล้วก็เปิดลำโพงแล้วก็ให้น้องตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วน้องก็เล่าจริงๆว่าเห็นผู้ชายสามคนพ่อก็เชื่อตามนั้นค่ะ
นี่คุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวผังข้อมูลขวามือเปลี่ยนเป็นวันที่สิบสองกุมภาพันธ์คุณผู้ชม เบื้องต้นเราถามต่อแล้วพ่อทำไมมาทำงานช้าวงจรปิดซ้ายมือวันที่สิบสองฮะตอนที่คุณพ่อมาทำงานช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเศษๆแล้วมันช้ากว่าวันที่สิบเอ็ดไปประมาณชั่วโมงกว่าคุณผู้ชมฮะนี่เก้าโมงสามนาทีพ่อเลยบอกว่าวันนั้นผมไปรับหลานที่ชื่อว่าออนิวล่าสุดเราไปได้ภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมาก็จะเห็นว่าพ่อออกจากบ้านช่วงเวลาแปดโมงเศษ แปดโมงยี่สิบหกนาทีมันจะเห็นกล้องวงจรปิดจะมาตอบว่าพ่อไปจริงหรือเปล่าสิบสองกุมภา พ่อไปจริงใช่ไหม
ใช่ก็คือภาพกล้องวงจรปิดอะค่ะอันเนี้ยเป็นลักษณะของพ่อขับรถมุ่งหน้าไปทางบ้านย่าก็คือไปรับหลานเนี่ยแหละที่ชื่อออนิวเป็นช่วงที่ตอนขาไปที่ไปรับหลาน
มี แล้วก็หลังจากนั้นจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งของวันที่สิบสองที่พ่อเองเนี่ยเขามีการขับขี่รถหลังจากที่รับหลานเสร็จนี่แล้วก็ออกมาจากบ้านก็เส้นทางแบบเมื่อกี้เลยจำได้ไหมเหมือนวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
แล้วมุ่งหน้าไปที่ทำงานพ่อเลยยืนยันกับเราบอกทั้งสองวัน ใครจะสงสัยผมไม่ว่าแต่ผมยืนยันผมไม่ได้ทำร้ายลูกผม
อืม
ถึงแม้จะเป็นลูกเลี้ยงก็ตามเอาฟังเสียงคุณพ่อฮะในบี
กลับมาอ่าถ้าว่ากลับมาบ้านวันที่สิบเอ็ดตอนตอนเที่ยงตอนไหนก็แล้วแต่นะ มันต้องมีกล้องบ้านใดบ้านหนึ่งจับได้แล้วว่าผมกลับมา
อืม
แต่ทีนี้มันเขาก็ยืนที่ห้องเขาก็ยืนยันว่าผมไม่ได้กลับมาไปรับหลานไปรับหลานก็เลยช้าหน่อย
คือ ไปรับน้องออนิว
ใช่ครับ
คือที่เราไปรับนี่คือรับจากบ้านย่า
ครับ
อ๋อรับมาแล้วก็มาที่บ้านก่อนมาส่ง
ไม่ครับไปรับมาปุ๊บ
อ่า
อยู่ไปจอดหน้าอนามัยให้เขา เอาลูกชิ้นเอาอะไรของมาฝากสองคนนี้ด้วย
อ๋อเอามากินแล้วมาเล่นกันแล้วเป็นเพื่อนกัน
ครับมากินมาเล่นกันเป็นเพื่อนกันผมผมก็ไม่ได้ดูนาฬิกาตลอดนะเออผมก็โดยโดยประมาณอ่ะเออประมาณ น่าน่าตอนก่อนที่ผมออกไปน่าจะแปดโมงฝ่าๆแล้วมั้งเออแล้วก็ ไปถึงบ้านเราฝ่าจะได้ลูกชิ้นฝ่าจะได้อะไรก็สูสีสูสีเก้าเก้าแหละสูสีเก้าโมงอะไรเนี่ย
อืมก่อน
สูสีเวลานี้แหละมาส่งปุ๊บอย่าดื้อกันนะอะไรอย่างนี้นะผมก็สั่งไว้ปุ๊บผมออกเลยผมก็ลุ้นแค่ว่าเออมันเป็นเป็นประจำเดือนหรือเปล่าวะ
นั้น อือ ๆ
เอาเป็นประจำเดือนแล้วเหรอเด็กตอนนี้
อืม
ครับอะไรเงี้ยผมก็คิดไปต่างๆนานาโอ้ขอให้มันเป็นแค่ประจำเดือนเนาะอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ พอรู้รู้จริงๆว่า เขาก็บอกผมว่า มันไม่น่าจะใช่ประจำเดือนแล้วล่ะตัวแผลมันดูเวอะผิดปกติ
อืม
ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะเออแค่เห็นลูกผิดปกติอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็สอบถามลูกอะไรลูกปุ๊บเขาก็ออกเลยเขาก็บอกผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรเดี๋ยวมีอะไรแล้วโทรไป
อืม อืม
ผมก็โทรไอ้ระหว่างที่เขาคอยหมอพิสูจน์อะไรอยู่ที่โรงพยาบาลผมก็ เธอ ไปแจ้งความก่อนไหม
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าให้แล้วให้ตัวไปแจ้งแทนได้ไหมอ่ะ
อืม
มันก็ไม่รู้ดิตัวว่าเพราะเขาไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเออไม่ใช่พ่อแท้ๆ
ไม่ใช่พ่อแท้ๆ เราก็ไม่รู้กฎหมายเอาง่าย
เราจะแจ้งได้ไหมครับ
ๆ ว่าคนเราทั่วไป
ครับ
อืม
แล้วถ้าเขาไปจะฟาวไหมอ่ะ แต่ตอนนี้ปูนยังไม่ปูนยังไม่หมดกระบะเลยเออ
เพื่อความเป็นธรรมนะคุณผู้ชมวันนี้เราไปเจอกับคุณละอองเป็นเจ้าของร้านข้าวที่พ่อบอกว่ามีการไปแวะช่วง ห้าสิบสาม นาทีวันที่ สิบเอ็ด วันนี้เขาว่ายังไงบ้าง
คุณละอองยืนยันให้พ่อค่ะว่าจำได้ว่าตัวพ่อเนี่ยมาที่ร้านจริง แล้วก็ตอนแรกเนี่ยขับรถผ่านหน้าร้านไปก่อน ไปซื้อน้ำอีกจุดหนึ่งตามกล้องวงจรปิดที่เราเปิดให้ดูก่อนที่จะวนมาที่ร้านของตัวเอง ขับมาแค่คนเดียวค่ะ ลงมาแล้วก็สั่งข้าวอาหารตามสั่งเป็นกระเพราหมูกรอบ ระหว่างนั้นมีการสั่งกล้วยทอด ยี่สิบบาทมานั่งกินระหว่างรอข้าวด้วย
ค่ะมาซื้อกล้วยทอด
ซื้อกล้วยทอดด้วย
จ้ะ
คือปกติเวลาเขาก็มาที่ร้านอยู่แล้วประจำ
จ้ะ
แต่วันนั้นเขามานั่งกินเนี่ยประมาณถึงชั่วโมงไหมแม่
เขานั่งตรงนู้นค่ะ
อ่า
ซื้อแวะซื้อกล้วยทอด
แวะซื้อกล้วยทอดแล้วก็ไปนั่งซื้อข้าวต่อ
จ้ะจ้ะ
แต่เราเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเขา
จ้ะ
เราจำได้เพราะเขามาประจำ
วันนั้นเขาเดินมาซื้อกล้วยทอดมาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียว ก็คือเหมือนเขาไปนั่งกินข้าวแล้วมาซื้อกล้วยทอดก่อน
จ้ะ จ้ะคนเยอะนะตอนเที่ยงอ่ะคนเยอะแล้ว ยังไงล่ะ ต้อง
เราก็ไม่ทันสังเกต
จ้า
อืม
แต่แต่รู้ว่าเขามาซื้อกล้วยทอด
เออ
จ้ะ
อืม
รู้ว่าเขามาซื้อกล้วยทอด
อ๋อ แล้วก็กลับไปนั่งกินอะไรอย่างงี้เลย
อ่ะคุณผู้ชมฮะหลายคนก็สงสัยแต่อย่าเพิ่งคอมเมนต์อะไรเยอะนะฮะคอมเมนต์อื่นๆได้แต่อย่าเพิ่งไปปรักปรำใครว่าเป็นคนก่อเหตุนะเพราะวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังติดตามคดีอยู่น้องยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลคือเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตำรวจเองบอกสามคนที่ไปอยู่ที่โรงเรียนตามที่บอกครอบครัวกำลังอ้างถึง ตำรวจบอกแทบจะตัดทิ้งไปแล้วนะ
อืมคือจริงๆตำรวจบอกว่าไทม์ไลน์ที่โรงเรียนเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยเหตุการณ์ไม่ได้เกิดที่โรงเรียนแน่นอน
ถูกไหม มันน่าจะไม่เกิดที่โรงเรียนแล้วมันเกิดที่ไหนตำรวจดันไปลงแถวบ้านที่บอกเหมือนไปเจอหยดคล้ายๆเลือด
ค่ะ อืม
แล้วตำรวจก็ยังพิรุธเรื่องเลือดอีกบอกว่าเลือดมันหยดแปลกๆเหมือนมันไม่ได้หยดไปที่บ้านเด็กก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะปัจจุบันเด็กยังพูดไม่ได้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลถึงตำรวจจะบอกโรงเรียนตัดทิ้งสามคนไม่มี แล้วใครอะ
อืม
ล่าสุดวันนี้เราไปเจอคุณแม่ฮะ คุณแม่เอเป็นแม่ของเด็กเลยแม่แท้ๆนะวันนี้พาเราไปดูที่ห้องน้ำก็ยืนยันแบบนั้นแหละตามเดิมเลยบอกเนี่ยกลับบ้านมามาเจอเด็กมีการถอดเสื้อผ้าล้างลงล้างน้ำอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเจอคล้ายๆเหมือนมีเลือดไหลตรงเนี้ยก็เลยสอบถามลูกลูกก็เลยค่อยๆเล่าให้ฟังถูกไหมตามที่แม่บอก
ค่ะ ใช่
แต่วันนี้แม่บอกกับเราถึงตำรวจจะตัดสามคนร้ายทิ้ง
อืม
แม่บอกแม่เชื่อ ยังมีสามโจรอยู่นะ
ค่ะ
สามโจรนั่นแหละที่ทำลูกแม่ฟังเสียงแม่ฮะ
ตอน
อยากให้เข้าใจใหม่ค่ะ ว่าเราไม่ใช่คน ที่เคยเจอมาหรือในข่าวที่เป็นมา
อืม
ใช่ คนที่เป็นแม่ทุกคนก็รักลูกกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าคนเรามันจะเป็นกันเหมือนทุกคนมันก็ไม่ใช่
อืม อืม
ใช่ ส่วนตัวเราก็เราก็รักลูกค่ะ
อืม
เราไม่เคยเจออย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะเจอ
อืมแต่ยืนยันทุกคำพูดไม่ได้มีการโกหกหรือแต่งขึ้นมา
ไม่ค่ะ ไม่
ในส่วนของลูกเราเองเนี่ยเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนๆในโรงเรียนบ้างไหม
ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่เคยมี
เขา เขาเป็นคนร่าเริง คือ
อืม
มีอะไรก็จะให้เพื่อนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ๆ รักเพื่อน
ก็คือไม่เคยมีทะเลาะกับเพื่อนในโรงเรียนเลย
ไม่ค่ะ มีแต่บอก เออ งอนเพื่อน กลัวเพื่อนไม่เล่น อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่เขาแคร์เพื่อนมาก
ใช่
แปลว่าแบบเขาเองก็อยู่กลุ่มเพื่อนเนี่ยเขาจะอยู่กันกี่คน
ก็แล้วแต่ค่ะ ประมาณ สี่ห้า คน บางทีก็อยู่เป็นกลุ่ม อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่เคยโดนเพื่อนทำร้ายตีอะไรแบบว่าเหมือนเล่นกันแรงจนตีเจ็บอะไร
ไม่มีค่ะ
แล้วหลังจาก
คุณผู้ชมฮะเอาแม่เขายืนยันเองนะแม่ยังเชื่อแบบนั้นเราไม่ว่าแต่ตำรวจบอกมันไม่มีแล้วแม่
อืม
ก่อนจะจบมันมีประวัติการโทรใช่ไหมแม่กำลังจะยืนยันกับเราบอกแม่เป็นคนเจอลูกส่วนณขณะนั้นพ่อไปทำงานอยู่
ใช่
แม่โทรหาพ่อว่ายังไง
ค่ะคือตัวแม่เองเนี่ยบอกว่าโทรหาตัวสามีตั้งแต่ช่วงเที่ยงก่อนที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลแต่ว่าตอนนั้นพ่อเขาทำงานอยู่เขาก็เลยยังไม่ได้ตามมาในทันทีซึ่งประวัติการโทรในในโทรศัพท์จะเห็นว่ามีการโทรตั้งแต่ช่วงเวลา สิบโมงห้าสิบหกนาทีตอนนั้นเนี่ยโทรหาแต่ว่าไม่ได้รับนะคะหลังจากนั้นเนี่ยที่โทรถี่เลยก็คือช่วงเวลาเที่ยงสิบเจ็ดนาทีแล้วก็เที่ยงยี่สิบสองนาทีทางพ่อเลี้ยงเนี่ยได้โทรเข้ามาแบบวิดีโอคอลมาหาทางคุณแม่เอ หลังจากนั้นยังมี ไทม์ไลน์ต่อมาอีกก็คือช่วงเวลาประมาณสักเที่ยง ห้าสิบเอ็ด นาทีแม่เนี่ยแม่เอโทรหาพ่อเลี้ยงอีกรอบหนึ่งคาดการณ์ว่าช่วงเวลานี้แหละน่าจะเป็นช่วงที่พาตัวน้องน้องตองเนี่ยค่ะไปที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็มีการแจ้งกับทางพ่อเลี้ยงเอาไว้แต่ว่าทางพ่อเลี้ยงไม่ได้ตามมาในทันทีค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่แล้วก็เนี่ยตามข้อมูลซ้ายมือก็คือสอดรับกับช่วงเวลาโทรคือพ่อก็อยู่ที่นี่ถูกไหม
ค่ะ
พ่อไม่ได้ไปไหน
อืม
พ่อไม่ได้ออกไปด้วยอ่ะจบเรื่องนี้ ตำรวจบอกไม่มีสาม ครอบครัวบอกยังเชื่อว่ามีสามคนร้าย
ค่ะ